การเดินทางของซาโตชิ ได้จบลงไปแล้ว อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าการเดินทางของซาโตชิ ได้จบลงในตอน 1234 นะครับ ทุกคนอาจจะอยากรู้ว่าซาโตชิและก็เพื่อนๆของเขาเนี่ย มีชีวิตเป็นยังไงบ้างล่าสุดนะครับ ความฝันเป็นจริงไหม หรือยังไงวันนี้ผมได้รวบรวมมาให้ทุกคนดูแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่คนแรกจนคนล่าสุดเลยนะ มาดูดีกว่าครับว่าชีวิตของพวกเขาจะดีขึ้นไหม ประสบความสำเร็จตามความฝันหรือไม่นะครับ ไปเริ่มเลยดีกว่านะครับ คนแรกคาซึมิสาวห้าวของเรา เธอก็ยังคงเป็นหัวหน้ายิมธาตุน้ำของเขตคันโตของซาโตชิเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งจริงๆเรื่องราวของเธอก็แทบจะไม่มีอะไรเลยนะ ก็คือยังเป็นหัวหน้ายิมธาตุน้ำเหมือนเดิมแค่นั้นนะครับ ตัวละครต่อมา ทาเกชิ เขาได้กลายเป็นโปเกมอนด็อกเตอร์ เหมือนกับคุณจอยนะครับ ในการเชี่ยวชาญในการรักษาโปเกมอนนั่นเอง เขาก็ยังกลับมาเป็นเทรนเนอร์หรือหัวหน้ายิมเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ และเขาก็ยังคงเจ้าชู้เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ยังหลีสาวไปเรื่อยๆเหมือนเดิม ความรักยังไม่สมหวังนะ และเขาก็บอกได้เลยว่า ล่ำขึ้นอย่างมากโอ้ไปเล่นกล้ามมานะครับทาเกชิของเรา ประมาณนี้นะครับกับทาเกชิกับคาซึมิ เคนจิเพื่อนที่ร่วมเดินทางกับซาโตชิในหมู่เกาะออเรนจ์ภาคขั้นช่วงของ Gen 1กับ Gen 2เขาก็ได้ความฝันเป็นจริงแล้วนะครับ นั่นก็คือการอยู่เคียงข้างด็อกเตอร์ออคิด ร่วมค้นคว้าวิจัยกับด็อกเตอร์ออคิดนั่นเอง ในศูนย์วิจัยโปเกมอนที่ดูแลโปเกมอนของซาโตชินั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวแรกที่ ประสบความสำเร็จนะครับก็คือฝันเป็นจริงนั่นเองนะครับ ฮารุกะกับมาซาโตะ ฮารุกะก็ยังคงเป็นโปเกมอน coordinator เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือล่าสุดเนี่ยเขาได้รู้จักกับเซเรน่าแล้วนะ ส่วนมาสโตะน้องชายเนี่ยเขาก็ยังคงอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ เพราะเขายังไม่โตพอที่จะสามารถเดินทางเป็นเทรนเนอร์ได้นะ แต่ก็ถือว่าเป็น เรื่องราวบทสรุปที่ค่อนข้างดีนะสำหรับสองคนนี้นะครับถ้ามาสโตะโตแล้วก็คงจะเป็นเทรนเนอร์ที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยแหละ ส่วนฮารุกะ ความฝันของเธอก็ยังไม่เป็นจริงนะครับ แต่ว่าน่าจะไปได้ดีแน่ๆแหละโหรู้จักกับเซน่าแล้วด้วยนะครับ คนต่อไป ฮิคาริ เธอก็ยังคงมีเป้าหมายเป็น Top Coordinator เหมือนกับแม่ของเธอเช่นเดิมนะครับ จุดนี้แหละเป็นจุดที่ผมรู้สึกขัดใจหน่อยๆนะ เรื่องราวของเธอมันไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ยังอยู่ที่เดิมนะ ควรจะมีการพัฒนาขึ้นหน่อยนะแบบ ฮิคาริได้แบบเป็นที่หนึ่งและของ coordinator ในเขตของ ในเขตของเธออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านี่คือเรื่องราวของเธอมันอยู่ที่เดิมเลยไม่ไปไหนเลยนะครับ จุดที่ผมชอบก็คือการที่เธอมาเชียร์ซาโตชิติดขอบสนามนั่นแหละในรอบชิงชนะเลิศ World Championship นะนั่นแหละที่ผมชอบนะครับ ตัวละครต่อมาไอริสของเราเป็นตัวละครที่ผมว่าน่าจะประสบความสำเร็จมากที่สุดในบรรดาเพื่อนของซาโตชิเลยนะครับ เธอได้ขึ้นเป็นแชมเปี้ยนของเขตอิกชู เอาชนะพวกสี่จตุรเทพจนขึ้นเป็นแชมเปี้ยนได้โอ้โห แล้วเธอก็ยังคงดำรงอยู่ในตำแหน่งนี้จนถึงปัจจุบันนะเรียกได้เลยว่าเป็นเพื่อนของซาโตชิที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดแล้วละครับ คนต่อมาเดนโตะโปเกมอนชอมริเย่ของเรานะครับ เขาก็ยังคงเป็นโปเกมอนชอมริเย่บวกกับยิม leader 3ธาตุของยิม1เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือเขาอยู่ในช่วงเดินทางไปที่เขตอื่นๆนะเพื่อเรียนรู้นั่นเอง อย่างตอนที่เขาได้เจอกับซาโตชิที่เขตคันโตนั่นแหละครับ สรุปก็คือเดนโตะเนี่ยก็ เหมือนจะพอใจกับชีวิตของตัวเองในตอนนี้แล้วนะเขาไม่ได้หวังอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับนอกจากการเดินทางเจอกับรสชาติใหม่ๆโปเกมอนใหม่ๆอาหารใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาคงจะพอใจแล้วล่ะกับแค่นี้นะครับ คนต่อมาชีตอนกับยูเรกาสองพี่น้องยิมสายฟ้าของเขตคาร์ลอสของเรา เขาก็ยังคงเป็นหัวหน้ายิมสายฟ้าเช่นเดิมนะครับแล้วก็ยังคงเป็นนักประดิษฐ์เพี้ยนๆของเราเหมือนเดิมนะครับ ส่วนยูเรกาก็ยังเป็นน้องของชิตอนเหมือนเดิมนั่นแหละไม่ได้มีอะไรนะสองคนนี้คือเหมือนเดิมเดะเลยเหมือนในซีรีส์ XY ที่เราดูเลยนะครับ คนต่อไปเนี่ยแหละคือไฮไลท์เลย เซเลน่านั่นเองหลังจากที่แยกกับซาโตชิเธอก็ได้เดินทางไปทั่วโลกเลย เพื่อ ยกระดับตัวเองให้เป็นผู้หญิงที่ดีขึ้นไปมากกว่านี้นะครับเธอก็ได้กลายเป็น coordinator ด้วยนะแล้วก็ได้เจอกับฮารุกะด้วยเรียกได้เลยว่าเธอเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมากนะครับ เธอเนี่ยน่าจะมีเป้าหมายในการเป็นผู้หญิงที่คู่ควรกับซาโตชิเนาะเพราะตอนนี้ซาโตชิเข้ากลายเป็นแชมป์โลกไปแล้วอ่ะเธอก็คงอยากจะยกระดับตัวเองให้เหมาะสมกับซาโตชินั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องความรักของสองคนนี้จะสมหวังไหมผมก็ไม่รู้นะครับต้องไปมโนเอาเองนะ เหล่าเพื่อนๆของซาโตชิในเขตอโรล่าพวกเขาก็ยังคงเป็นเด็กนักเรียนในเขตอโรล่าเช่นเดิมนะครับอย่างเช่นมาโอะเธอก็ยังคงเป็นลูกสาวร้านอาหารเช่นเดิมซุยเรนเธอก็ยังคงเป็น ลูกสาวนักตกปลาเช่นเดิม มามาเนะเขาก็ยังคงเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สนใจเรื่องวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมนะครับคาคิเขาก็ยังคงเป็นคนที่ยึดมั่นในความแข็งแกร่งแล้วก็จะพัฒนาตัวเองพิชิตราชาเกาะทั้ง4ให้ได้นะครับ ส่วน ลิเลียของเราก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเขาประสบความสำเร็จจากการช่วยพ่อแล้วนะครับ เขาก็เลยกลับมาเรียนกับทุกคนในเขตออร่าได้อย่างมีความสุขนั่นเอง ก็ถือได้ว่าเรื่องราวของเพื่อนซาโตชิในเขตออร่าเนี่ย ถือว่าจบดีแล้วล่ะ พวกเขาก็ไม่ได้ฝันยิ่งใหญ่อะไรนะครับ ขอแค่มีชีวิตที่มีความสุขในเขตออร่า แค่นั้นก็มากเกินพอแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับเพื่อนๆของซาโตชิในเขตอาโรล่านะ ตัวละครต่อมา โกของเรานั่นเอง โกก็มีความฝันว่าจะจับโปเกมอนทุกชนิดบนโลกนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาแยกทางกับซาโตชิและเดินทางคนเดียวแล้วนะครับ เขาก็ยังคงจับโปเกมอนต่อไปเรื่อยๆนะ ซึ่งจะถามผมว่าความฝันของโกจะเป็นจริงไหมที่จับโปเกมอนทุกชนิดบนโลกแล้วก็จับมิวเนี่ย สารภาพตามตรงว่าผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะว่าบนโลกโปเกมอนเนี่ยมีโปเกมอนกี่ชนิดก็ไม่รู้นะ จะจับได้หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็ไปมโนเองนะว่าโกจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า คนต่อมาคือโคฮารุ เธอได้กลายเป็นนักวิจัย ให้กับพ่อตัวเองนะครับ เดินทางไปที่ต่างๆ รวบรวมข้อมูลของโปเกมอนให้พ่อตัวเองนะ ก็ถือว่าชีวิตดีขึ้นเยอะเลยแหละ จากที่สมัยก่อนเนี่ยโคฮารุเขาไม่ค่อยชอบโปเกมอนเนาะ ไม่ค่อยชอบเรื่องราวของซาชิกาโก แต่ปัจจุบันเนี่ยเธอเขาก็ชอบโปเกมอนขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็มีชีวิตที่ดีเลยแหละ เนี่ยแหละครับคือโกกับโคฮารุนะ คนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือซาโตชิกับพิกาชูของเรานะครับ ในตอนสุดท้ายซาโตชิก็ยังตัดสินใจจะเดินทางกับพิกาชูต่อไปนะ คงจะเดินทางให้ครบทุกที่ทั่วโลกเลยแหละมั้ง เพื่อความฝันจะเป็นโปเกมอน master ของเขานะ เพราะปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นนะ เขาเป็นแค่เทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้เป็นโปเกมอน master นะ ซาโตชิเลยยังคงเดินทางกับพิกาชูต่อไป นะครับ เนี่ยแหละครับคือบทสรุปของซาโตชินะ แต่ผมขอแถมให้นะครับ นั่นก็คือพวกแก๊งล็อกเก็ตนั่นเอง แก๊งล็อกเก็ตก็ยังคงเป็นแก๊งล็อกเก็ตเช่นเดิมนะครับ พวกเขายังคงตามติดซาโตชิเช่นเดิม บอกได้เลยว่าเป็นคนที่ตามซาโตชิตั้งแต่ต้นยันจบแล้วก็ยังคงตามต่อไปนะครับเป็นองค์กรวายร้ายที่ ไม่มีทางล่มสลายนะในอนิเมะเนี่ย และนี่คือบทสรุปเรื่องราวของซาโตชิและเพื่อนๆบวกกับแก๊งล็อกเก็ตนะครับ ถือได้เลยว่าเรื่องราวของทุกคนเนี่ย ก็ถือว่าจบได้ดีนะ ขัดใจแค่ของฮิคารินั่นแหละที่มันดูแบบไม่พัฒนาขึ้นเลยนะครับ แต่ โดยรวมผมก็ว่ามันจบดีมากเลยนะสำหรับอนิเมะเด็กเนี่ย ถือว่าจบได้แบบไม่มีอะไรค้างคานะครับ ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คลิปวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ